ครั้งที่สองเราจะมีที่วัดบางแวก
วัดบางแวกพิธียังไงครับ
อ่า อ่าพิธีก็คือเดี๋ยวอธิบายว่า
ครับ
วันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ
ครับ
เราจะมีพิธีเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีมหาเทวาภิเษก
มหาเทวาภิเษก
อ่า นะครับ
ครับ
ในพิธีก็จะมีการเททองหล่อ
อืมอืมอืม
พระบาทพระในในพิธีเนี่ยก็จะมีเททองหล่อ
ครับ
รูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณด้วย
อือหือ โอ้โห
นะครับ ในพิธีครั้งนั้นน่ะจะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
จะมีเกจิดังๆมาร่วมพิธีสิบเอ็ดรูป
โอ้ยเฮียยกตัวอย่างสักสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับอ่า
มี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 รูปไหนบ้างครับ
รูปแรกเลยครับที่ผมจะแนะนำก็คืออาจารย์ตีวัดหูช้าง
โอ้โห
อ่าเคยได้ยินไหมครับ
สุดยอดครับสุดยอดมากเลย
อ่านะครับ นะครับองค์ที่สอง
ครับ
พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่
อือหื
นะครับ นะนะฮะ
อ
องค์ที่สามอาจารย์ยาวัดบางพระ
โอ้โห
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่น
โอ้โหได้ยินชื่อครับได้ยินครับได้ยินครับ
องค์ที่สี่นะครับ
ครับ
ก็คืออาจารย์หนุ่มวัดบางแวกซึ่งเราเนี่ยมาทำพิธีที่วัดของท่าน
อืม อ่า
ท่านก็เป็นพระเกจิที่ดังครับอ่า
ครับผมครับผม
ส่วนองค์ที่ห้าก็คืออาจารย์ป้อมวัดหนองม่วง
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหนองม่วงที่เราไปทำพิธีในครั้งที่หนึ่งครับ
อื
อ่า องค์สุดท้ายที่จะแนะนำอีกอีกท่านหนึ่งนะครับคือ
ม ครับ
อาจารย์ต้อมวัดโพเผือกครับ
โอ้โห
นี่ประมาณหกรูปแล้วนะครับแต่จริงๆวันนั้นจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดรูปครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับและที่เห็นอยู่นี่ก็คือมวลสารใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้จะไปหล่อเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวารุณ เอ่อเดี๋ยวผมได้ข่าวว่าคุณแว่นวารุณนี่พอพอจะทราบที่มาที่ไปใช่ไหมครับว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรครับเอ่อ
อ๋อตะกรุดครับตะกรุด
เป็น ตะกรุดแล้วแล้วได้ได้ได้
ครับครับ อ่าถาดนี้ได้รับความเมตตาจากอ่า
ได้มาอย่าง
หลวงพ่อเจ้าวาดวัดวัดบางแวกครับ
อ๋อ
ได้ได้เมตตามอบมาให้เป็นชนวนในการทำเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณครับ
เจ้าอาวาสวัดบางแวกนะครับถาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
แล้วแล้วแล้วถาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ถาดนี้นี่เป็น อ่าชนวนมวลสาร
อ
ของ
ื
อ่า
ม
อาจารย์ป้อมวัดหนองม่วงครับท่านมอบมาให้ครับ
อาจารย์ป้อม อ๋อวัดหนองม่วงราชบุรีนะครับผมโอ้โห
ครับ
นี่เป็นนี่นี่เป็นตะกั่วครับ
ครับเป็นตะกั่วครับตะกั่วที่เป็นชนวนเดิมที่สร้างเหรียญของวัดหนองม่วงเขาครับ
โอ้สุดสุดสุดยอด อืมขยับมาอีกนิดนึงครับนี่นะครับถ้าเป็นพระเหรียญหรืออย่างนี้นี่ต้องถามคุณเอ็มอมรินทร์นะครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าเซียนพระนะครับผมคุณเอ็มครับพอพอจะรู้จักไหมครับว่าเหรียญนี่นี่เป็นพระอะไรยังไงครับ
ครับผมได้ครับ
ได้ได้ครับ
นี่ก็คือเนื้อชนวนตะกั่วทั้งหมด
ครับ
จะมีทั้งพระเก่าแล้วก็พระใหม่ผสมกัน
อ่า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 
พระเอกของเราในงานก็คือหลวงพ่อเนียม
นี่เหรอครับ
ครับผม
หลวงพ่อเนียม
พิมพ์ปู่หนังสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีโอ้โห
ครับผม นี่ก็คือพระกุเชียงลุง
พระ เชียงรุ้ง
ครับ อายุเป็นร้อยปีการสร้าง
ว้าว
มีทั้งยี่ห้าศตวรรษ พระซุ้มนครโกษา
อืม อืม
พระสามลพบุรี
นั่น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 
ครับผม
โอ
รวม้ทั้งพระบูชา
เดี๋ยวเดี๋ยวครับช้าๆครับอันอันนี้
สมัยอยุธยา
องค์นี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ องค์เล็กครับ
อ๋อเล็กที่อยู่นี่นะฮะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็จะมีตะกรุด
ตะกรุดนั่นนะ
ตะกรุดเป็นร้อยปีครับ
โอ้โห
ตะกรุดตะกั่วทั้งเก่าใหม่ปนกัน
โอ้โห
ครับแล้วก็ชนวนต่างๆทั่วไป
อืมสุดยอดมากโอ้ทั้งหมดนี้ก็จะไปรวมกันเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
เอาละครับเฮียครับเมื่อกี้ดูชมคลิปปั๊บเนี่ย คือบอกว่าแจกฟรีเนี่ย
ครับ
ท่านผู้ชม